สวัสดีค่ะคณะการอาสยามค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตอบปัญหาธรรมกับพระอาจารย์จรัญ ทักขญาโณแห่งวัดหลวงขุนวินค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พระอาจารย์จรัญ ทักขญาโณท่านก็ได้เมตตานะคะ ตอบปัญหาธรรมะให้กับญาติธรรมทุกท่าน ตอนนี้เอาเป็นว่าไปรับชมคำตอบและคำถามจากญาติธรรมกันเลยค่ะ
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ การเจริญสติมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไรเจ้าคะ
การที่เราจะให้จิตเราเป็นสมาธิเนี่ย เราจะต้องให้ความสำคัญที่สติ สตินี้เหมือนกับพี่เขาเรียกว่าพี่เลี้ยงนางนม พี่เลี้ยงนางนมทำให้ ดูแลสมาธินั้น สมาธิเหมือนเด็กอ่อน เด็กน้อย และสตินี้ก็เหมือนพี่เลี้ยงที่ดูแลเด็กฉะนั้นเราให้ความสำคัญว่าพี่เลี้ยงดีเด็กก็ปลอดภัย ถ้าพี่เลี้ยงไม่ดีเด็กก็อาจจะเป็นอันตรายได้ ฉะนั้นสติเนี่ยเป็นผู้มีอุปการะ เป็นผู้ดูแลคุ้มครอง สมาธิ ให้สมาธินั้นยั่งยืนอยู่ได้ฉะนั้นนักปฏิบัติเนี่ยต้องให้ค่าสติเนี่ย มีคุณค่าที่จะยิ่งใหญ่มากฉะนั้นถ้าว่าคำสอนพุทธเจ้าถึงได้รวมว่า สติเป็นธรรมเป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมที่เป็นใหญ่ในธรรมทั้งปวง ธรรมทั้งปวงรวมลงที่สติ สติเหมือนรอยเท้ารอยเท้าช้างใหญ่กว่ารอยเท้าทั้งปวงรอยเท้าทั้งปวงย่อมรวมลงในรอยเท้าช้าง อันนี้ฉันใดก็เหมือนกันว่า เราให้สติเนี่ยมีคุณค่าในการปฏิบัติบ้าง แต่สติที่เราตั้งไว้หรือว่าเราเจริญให้มากเพื่อจะเป็นอุปการะแก่จิตนั้นเนี่ยเราจะต้องมีสติปัฏฐานสี่เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแม่บทของการเจริญถ้าสติอย่างอื่นเนี่ยถือว่าไม่ถูกเป็นมิจฉาสติ ถ้าจะให้สติที่ชอบ สติเนี่ยต้องเป็นสติปัฏฐานสี่เท่านั้น และสติปัฏฐานสี่เนี่ย ขึ้นว่าสติเนี่ยยังลอยตัวอยู่เขาเรียกว่ากลางๆสติแบบไหนก็ได้แต่สติที่ถูกคือสติปัฏฐานสี่เขาถึงได้ว่าสติชอบก็คือสติปัฏฐานสี่ ดังนั้นหลายคนที่เจริญสติอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยสติเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่สติปัฏฐานสี่เนี่ยเราถึงจัดเป็น สัมมาสติไม่ได้ ดังนั้นสติปัฏฐานสี่ท่านจะกล่าวถึงว่าสติเราเนี่ย คือความรู้ตัวความรู้สึกความระลึกได้ ความที่จะเป็นผู้ฉุกคิดหรือเป็นผู้ฉุก ความให้รู้ตัวเองตื่นตัวในการที่จะ เขาเรียกว่ามีการดูแลจิตนั้นอย่างเขาเรียกว่าไม่เผลอเลอนั่นแหละนะถ้าเผลอเลอก็คือว่าลืมสตินั่นเอง ทีนี้สติตรงนี้เนี่ยจะเป็นมหาสติหรือจะเป็นสติปัฏฐานสี่หรือจะเป็นสัมมาสติเนี่ยจะต้องมี การปฏิบัติตามรูปแบบของสติปัฏฐานสี่ที่ถูกต้อง ฉะนั้นสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็คือว่า เราจะให้จิตของเราเนี่ย เจริญไปตามองค์สี่ของการกระทำก็คือ ดูกายในกายในเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม แต่ทีนี้ว่า อะไรเป็นแม่บทอะไรเป็นหัวหน้าของการเจริญสติก็คือต้องเห็นกายนี้ก่อน ฉะนั้นการเห็นกายนี้จึงเป็นการเห็นที่ เขาเรียกว่าเห็นกายแล้วยังไม่พอเห็นในกายกายในกาย เขาเรียกว่ากายภายนอกกายภายใน การที่เรา เขาให้เห็นอย่างนั้นก็เพราะว่า เมื่อจิตเราเนี่ยให้เอาจิตเนี่ยแล่นไปในใจอาการ32ของเราให้จิตอยู่ภายนอกภายในตับไตไส้พุงหรืออาการ32ทั้งหมดให้ได้เอาจิตท่องเที่ยวไปนั่นเองท่องเที่ยวไปในอาการ12ให้เห็นแจ้งขึ้นมาแล้วการเห็นแจ้งนั่นเองจะเป็นสติไปในตัวของมันเอง เป็นสมาธิก็ใช่เป็นสติก็ใช่เป็นญาณทัศนะก็ใช่เป็นปัญญาก็ใช่แต่เราโดยรวมแล้วเราจะเรียกว่า หนึ่งในนั้นก็คือสติปัฏฐานสี่ เขาเรียกว่าสติที่มีฐานตั้งฐานกับสติปัฏฐานปัฏฐานแปลว่าการตั้งของจิตที่มีฐานตั้ง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสติเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เห็นตัวใช้สติกำหนดรู้ว่าเราคิดอะไรเราทำอะไรเนี่ยก็เรียกว่าสติลอยไม่มีฐาน ฉะนั้นสติอย่างนั้นไปเร็วมาเร็วหายเร็วและจะเป็นสติที่ต่อเนื่องไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นตัวเองแจ้งขึ้นมาด้วยการที่อบรมไปตามองค์มรรคเนี่ย เราจะเห็นตัวเองกายในกายนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกายการที่เราจิตเราเห็นตัวเองเห็นในกายเนี่ย เราก็จะเป็นลักษณะที่ว่า มีสัมปชัญญะพ่วงไปด้วย เพราะว่าการเห็นนั่นแหละเป็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและเป็นการเห็นด้วยสติอย่างนั้นจะเป็นการสติเขาเรียกว่าเป็นสติที่เผลอยาก เคลื่อนไหวหรือหลุดลุ่ยได้ยากเป็นสติตั้งมั่นและการเป็นสติที่ในที่สุดแล้วจะเป็นมหาสติที่จะไม่มีการรั่วไหลของจิตแล้วก็จะเป็นผู้คุ้มครองจิตนั้น แล้วก็เป็นผู้ที่ว่า เขาเรียกว่า อุปการะจิตนั้นให้อยู่ในอำนาจ ไม่ภละการในการที่จะไปไหนมาไหนได้ง่าย สตินี้แหละเขาเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ก็คือเห็นกายในกายก่อน แล้วเวทนาในเวทนามันก็จะเห็นตาม จิตในจิตก็จะเห็นตามธรรมในธรรมก็จะเห็นตามแสดงว่ากายในกายนั่นเป็นหัวหน้า ของทั้งสามอย่างนั้นก็รวมเป็นสี่อย่างอันนี้แหละก็เรียกว่าสติชอบก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าเราเห็นให้เห็นตัวให้ชัดนะ การเห็นนั่นแหละคือสติและการเห็นนี่ยังแบ่งเป็นชื่ออื่นด้วยว่าเป็นสมาธิก็ใช่เป็นเขาเรียกว่าอนิมิตสมาธิก็ใช่จะเป็น เขาเรียกว่า ปัญญาก็ใช่เป็นสมาธิเป็นปัญญาเป็นศีลเป็นได้หมดเลยในตัวนั้นก็คือตัวเห็นแจ้งนั่นเอง ฉะนั้นสติปัฏฐานสี่ก็คือรวมความแล้วก็คือให้จิตอยู่ ในตัวเราแล้วก็เอาตัวเราเป็นฐานตั้งของการตั้งไว้ของสติ แล้วจะมีประสิทธิภาพทำให้เราเนี่ย ไม่เผลอเลอและก็สามารถที่จะทำให้คุ้มครองจิตแล้วก็ทำให้จิตนั้นไปตามพละการไม่ได้เลยสตินี้แหละคือสติปัฏฐานสี่
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ กราบเรียนถามว่าผลการเจริญสติช่วยอะไรในทิฏฐธรรมและสัมปรายภพเจ้าคะ
ก็คือว่าสตินี้มีประโยชน์อะไรบ้างในสัมปรายภพ ก็หมายถึงว่าสัมปรายภพก็คือปัจจุบันให้ดีที่สุด และเมื่อปัจจุบันดีที่สุดสัมปรายภพก็ดีที่สุด ฉะนั้นเหตุอย่างไรผลก็อย่างนั้นวันนี้ดีพรุ่งนี้ก็ต้องดีถ้าวันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ก็ไม่ดี เวลาเช้าไม่ดีเวลาบ่ายก็ไม่ดีเวลาเช้าดีบ่ายก็ดี เวลาชั่วโมงแรกเนี่ยดีชั่วโมงหลังก็ดีชั้นใดก็เรียกว่าย่นย่อจากภพชาติมาชาตินี้เป็นชาติโน้นก็ดีเมื่อวานก็ดีวันนี้ก็ดีหรือชั่วโมงหน้าหรือชั่วโมงก่อนชั่วโมงหลัง ดีหรือไม่ดีก็ดีเนื่องจากปัจจุบันดีที่สุดฉะนั้นสติปัฏฐานสี่จะเป็นตัวคุ้มครอง ให้จิตอยู่ในอำนาจไม่ให้ตกไปในที่ชั่วที่รั่วไหลหรือว่าที่ในเป็นความลุ่มหลงของจิต ฉะนั้นเมื่อเป็นเกราะกำบังนั้นก็เหมือน คุ้มครองให้เรานั้นไปนำไปสู่ ทุกขติ นำไปสู่เขาเรียกว่าถึงจะปิดอบายได้ไง การที่บุคคลที่เจริญสติปัฏฐานสี่ก็คือพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย จะมีการคุ้มครองจิตนั้นให้อยู่ในอำนาจได้ จนที่ว่าปิดอบายสี่ได้ ฉะนั้นสัมปรายภพก็คือเราต้องทำปัจจุบันให้ดีพร้อมไม่ใช่ว่า ปัจจุบันยังไงก็ได้สัมปรายภพก็จะเป็นไปดีจะดีเองจะเป็นไปทางที่ถูกต้องเองไม่ได้ เหมือนกับว่าวันนี้กับเมื่อวานหรือว่าวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยมันจะต้องมีวันนี้แหละดีที่สุด ก็คือว่าเราทำปัจจุบันฉะนั้นสติเนี่ยเป็นคำคุ้มครองอยู่แล้วเมื่อปัจจุบันดีเป็นความคุ้มครองที่ดีอนาคตก็ต้องดีแน่นอนสัมปรายภพก็ต้อง ไม่ผิดหวังแน่นอนว่าเราเมื่อเรายังเขาเรียกว่ายังเวียนว่ายอยู่ยังไม่พ้นทุกข์เนี่ย สัมปรายภพของเราเนี่ยหวังได้ว่าเราพ้นนรก พ้นนรกหรือไม่ก็ดูที่ปัจจุบันเราเจริญสติเนี่ย ครบถ้วนหรือว่าบริบูรณ์มากน้อยแค่ไหน ถ้าสติเราอ่อนเราก็ยังไม่แน่นอนอยู่ เราสังเกตอะไรนรกคืออะไรนรกคือการไปของจิตที่รั่วไหลของขันธ์เขาเรียกว่าในอายตนะ การรั่วไหลของอายตนะยังมีอยู่เนี่ยนรกย่อมมีอยู่แน่นอน แต่ไม่ใช่นรกอย่างเดียวนรกกับสวรรค์มักจะคู่กันเสมอเขาจะเป็นพี่น้องกันว่าเมื่อมีนรกสวรรค์ย่อมมีเมื่อมีสวรรค์นรกย่อมมีฉะนั้นสองอย่างเนี่ยจะมีแน่นอนเราสังเกตว่าถ้าจิตออกเมื่อไหร่เนี่ยคิดดีย่อมมีและคิดไม่ดีต้องตามมา ถ้าเราจะให้เรามีความดีอย่างเดียวเนี่ยต้อง เขาเรียกว่าต้องดึงจิตออกจากทั้งสองอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าออกไปเมื่อไหร่เนี่ยคิดดีก็มีคิดไม่ดีก็มีจะให้คิดดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องคิดไม่ดีร่วมด้วยให้จะให้คิดไม่ดีอย่างเดียวก็ไม่ได้คิดดีก็มีด้วยฉะนั้นสองอย่างนี้เป็นเพื่อนเป็นมิตรร่วมกันมาอยู่ ร่วมกันมาก่อนอยู่แต่ทีนี้ว่าถ้าเราจะให้ปิดนรกก็คือต้องปิด จิตออกนอกนี่เองที่ออกไปสู่อายตนะนี่เองนี่ระวังมากนักปฏิบัติแต่สตินี่เองสติปัฏฐานสี่นี่เองจะเป็นตัวคุ้มครองให้เราอยู่ในอำนาจทำให้เราไม่หล่นไปในอารมณ์เหล่านั้นได้ เมื่อเราดีแล้วสัมปรายภพเราก็ดีแน่นอนอันนี้ก็หวังได้ว่าสติที่เราเจริญดีที่สุดเนี่ยก็สามารถจะคุ้มครองทั้งปัจจุบันและสัมปรายภพ
กราบเรียนพระอาจารย์เจ้าค่ะโยมขอคำอธิบายจากพระอาจารย์ผลของการปฏิบัติเป็นอริยบุคคลมีผลเป็นอย่างไรเจ้าคะ
คือการที่ว่าเราจะเข้าถึงพระโสดาบันสกิทาอนาคาพระอรหันต์เนี่ยอะไรเป็นนิมิตหมายของการที่เข้าถึง สังโยชน์เป็นตัววัดเป็นมิเตอร์วัดเป็นดัชนีชี้วัดว่า คนนั้นจะบรรลุถึงเป้าหมายในขั้นไหนเขาเรียกว่าสัญโยชน์ก็คือเครื่องร้อยลัด ก็แบ่งเป็นสองประเภทก็เรียกว่าเบื้องต่ำกับเบื้องสูงเบื้องต่ำก็เรียกว่าโอลัมภาคิยสังโยชน์ เบื้องสูงก็เรียกว่าอุทธังภาคิยสังโยชน์ ก็คือเบื้องต่ำก็คือตั้งแต่พระอนาคามีลงมา เบื้องสูงก็คือพระอนาคามีขึ้นไป ฉะนั้นการที่เราจะบรรลุเป้าหมายในท่านั้นเนี่ยก็คือสังโยชน์ ก็คือพระโสดาบันนี่ก็คือสังโยชน์3ละได้ ก็คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส แต่การจะละได้ดังนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องละอะไรก่อนถึงจะเป็นอย่างนี้ได้ พระโสดาบันเป็นผู้มีญาณทัศนะ ระดับหนึ่งก็เรียกว่ารู้แจ้งขนาดหนึ่งระดับหนึ่งที่มีการอบรมตามองค์มรรคนั่นเอง ดังนั้นการอบรมดวงมรรคเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ในโลกมืดมาก่อนดวงอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์ไม่มี เราอยู่ในความมืดในโลกนี้มานานแล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อมีวันหนึ่งเนี่ยดวงอาทิตย์ก็เริ่มโผล่ขอบฟ้า แสงเขาเรียกว่าบุพนิมิตอะไรก่อนที่จะฉายแววว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นมาบุพนิมิตนั้นก็คือแสงเงินแสงทองแสงเงินแสงทอง แสงเงินแสงทองนี่เองเป็นนิมิตฉายแววให้เห็นว่าต่อไปแล้วเนี่ยแสงเงินขึ้นก็แสงทองแสงทองแล้วก็ดวงอาทิตย์ก็จะปรากฏ ความปรากฏของดวงอาทิตย์นั่นเองทำให้ความมืดนี่หายไป มลายหายสิ้นไปในทุกขณะ ฉันใดก็เหมือนกันว่า เราไม่เห็นขันธ์ธาตุอายตนะว่าตัวเรารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวเรานี้ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นเลยเป็นโลกแห่งความมืด แต่ขณะนั้นบุคคลนั้นถูกอบรมโดยการชี้แนะของสัตบุรุษว่าอย่างนี้ควรอย่างนี้ไม่ควร แล้วก็ทำตามนั้นโดยการเข้าใจของการชี้แนะนั้นเป็นเหตุ เขาเรียกว่านั่งใกล้เงี่ยหูฟังธรรม สดับตับฟังของธรรมสัตบุรุษ เมื่อเงี่ยหูฟังธรรมฟังธรรมสัตบุรุษก็ไปประพฤติธรรมเกิดขึ้นมา การเขาเรียกว่าทำอุบายตามนั้นก็คือโยนิโสมนสิการทำตามนั้นอบรมทั้งวันทั้งคืน เมื่อตัวเองเดิมมีของเดิมของเก่าที่ยังมืดอยู่เนี่ย ก็ถูกการอบรมขึ้นมาก็เจิดจ้า เจิดจ้าสว่างไสวขึ้นทุกขณะทุกขณะ แสงเงินก็จะปรากฏแสงทองก็จะปรากฏอีกหน่อยเราก็จะเริ่มเห็นตัวชัดขึ้นชัดขึ้น ความเห็นชัดระดับหนึ่งก็เหมือนกับว่า <coughs> เรา เห็นตัวเองเนี่ยขึ้นมา แจ้งระดับหนึ่ง ทำให้เราเห็นตัวเองไม่หลุดไม่หายไม่เลอะเลือนไปไหนเขาเรียกไม่เลอะเลือนไม่เลือนหายเป็นการเห็นที่ซ้ำซากที่ตั้งมั่นมานานพอ แก่กล้าพอที่จะเข้าใจว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง เมื่อความแก่กล้าหรือเหมือนดวงอาทิตย์ที่ขึ้นโผล่ขอบฟ้าแล้วย่อมทำลายความมืดย่อมจะเห็นว่านี่ต้นไม้นี่ภูเขานี่ อะไรต่างๆ ก็ตามมา ความจริงตาเรามีอยู่แต่ความมืดต่างหากทำให้ตาเราไม่มีคุณภาพ ตาเรานี่มีอยู่แต่การอบรมของเราไม่ได้อบรมจึงไม่มีคุณภาพก็คือตาภายในนั่นเอง เขาเรียกว่าบุคคลที่เข้าถึงตัวนี้เขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมที่เราเคยได้ยินเสมอว่าดวงตาเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรม ในบาลีที่เรียกว่าจักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิก็คือว่าจักขุงก็คือดวงตาได้เกิดขึ้นแล้ว ที่เรามาใช้คำว่าดวงตาเห็นธรรมอยู่เสมอก็คือ ดวงตานั้นมีอยู่แต่ความมืดบดบังไว้ เพราะไปไม่ปรากฏของแสงเงินแสงทองดวงอาทิตย์ก็ไม่โผล่ขอบฟ้าเนี่ยมันก็เหมือนโลกแห่งความมืด แต่เมื่อเราอบรมมีอยู่ดวงตาเรามีอยู่แต่ไม่เคยมองตัวเองและก็ไม่ถูกอบรมถูกความมืดครอบคลุมไว้ ขณะนั้นญาณทัศนะ เขาเรียกว่าที่เขาบอกว่านิมิตหมายบุพนิมิต ที่จะบ่งบอกถึงความเห็นแจ้งก็คือการละสักกายทิฏฐิ พระโสดาบันเนี่ยเห็นตัวเองได้เนี่ยเห็นตัวเองเหมือนกับว่าเป็นของไม่ใช่ตัวเองคล้ายๆว่าเป็นของว่างเปล่าเห็นขันธ์ห้าเป็นอนัตตาแต่ความเห็นตัวเองไม่เต็มร้อย ไม่เต็มร้อยเนี่ย แต่ว่าการเห็นนั้นจะต้องเลยครึ่งขึ้นไป เลย 50% ขึ้นไป ประมาณ 60% ก็แล้วกันประมาณนั้นแหละ แล้วก็การที่จะตกมาจาก60แล้วเนี่ยเหมือนต้นไม้เนี่ยเมื่อก่อนเอ็นไป ทางทิศหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ผลักต้นไม้นั้นเอ็นไปอีกทางทิศหนึ่งขณะนั้นต้นไม้ยังตั้งฉากอยู่เนี่ย เรายังไม่แน่นอนว่า ต้นไม้เนี่ยเมื่อล้มแล้วจะล้มไปทางไหนเพราะมันยังตั้งอยู่แต่เมื่อก่อนมันเอ็นไปทางทิศหนึ่งเนี่ยมันล้มไปทางทิศนั้นแน่นอน เหมือนกันจิตเราเนี่ยเมื่อก่อนเอ็นไปทางโลกเราไม่รู้ไม่เห็นเลยมันก็ไปเต็มๆแต่ตอนนี้เราพยายามดันผลักดันต้นไม้ต้นนี้เนี่ยให้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาทุกขณะ ตอนนี้ต้นไม้ยัง50-50อยู่เป็นเขาเรียกว่าตั้งฉากอยู่เนี่ยยังไม่แน่นอน ฉะนั้นพระโสดาบันจะต้องแน่นอนก็คือคอยไปทาง60 50กว่าขึ้นไปไปทาง 60% ฉะนั้นเวลาล้มเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ล้มลงมันต้องล้มในทางทิศที่เอ็นนั่นแน่นอนคือทางที่ตรงข้ามกันกับเมื่อก่อน ฉะนั้นพระโสดาบันเนี่ยจึงไม่ตกต่ำ ไม่ตกต่ำธรรมดาก็คือญาณทัศนะของเขาปรากฏไม่เสื่อมสลายไม่หายไป ทำให้การอบรมของเขามีผลขึ้นมาก็คือการเห็นสักกายทิฏฐิ ฉะนั้นการเห็นสักกายทิฏฐิเนี่ยสักกายะแปลว่าอะไรทิฏฐิแปลว่าอะไร สักกายะแปลว่าการถือมั่นยึดมั่นในสังขารร่างกายนี้หรือว่าขันธ์ห้านั่นเอง ทิฏฐิแปลว่าความเห็น ความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเราเป็นขันธ์ห้าอันนี้คือเมื่อก่อน แต่เมื่อเห็นตามเป็นจริงและดวงตานั้นก็ตรวจสอบแล้วก็ได้เห็นว่าที่แท้จริงเมื่อก่อนเราเข้าใจอย่างนั้นปรากฏว่าเมื่อก่อนเราเข้าใจจริงแต่ว่าเราไม่เห็นแต่ตอนนี้เราเข้าใจด้วยแต่รู้แจ้งด้วยเห็นด้วย ก็เลยสักขีพยานให้เราได้เห็นว่าเมื่อก่อนเราเข้าใจผิด ตอนนี้เราเข้าใจถูกแล้วว่าความจริงแล้วเข้าใจอีกอย่างหนึ่งแต่ความจริงมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเห็นดังนั้นเขาก็เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเราไม่ใช่ขันธ์ห้า เมื่อไม่เห็นดังนั้นได้เนี่ยเขาก็เลยว่า มีความเห็นว่า ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยการที่เราเห็น ตามเป็นจริงขึ้นมาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงเนี่ย ก็เลย เปลี่ยนความเห็นใหม่ จากมิจฉาสมาธิเป็นมิจฉาทิฏฐิก็กลายเป็นสัมมาทิฏฐิว่าอ๋อเราเข้าใจแล้วเมื่อก่อนเราเข้าใจผิดตอนนี้เราเข้าใจถูกๆแล้วก็เลยเข้าใจว่า เพราะญาณทัศนะตัวนั้นเป็นพยานเมื่อเข้าใจอย่างนั้นก็เกิดการละความเห็นผิดนั้นเสีย เปิดความเห็นถูกเข้ามาก็คือ ทั้งหมดเนี่ยขันธ์ห้าไม่ใช่เราถ้านั้นขันธ์ห้ารูปก็ดีไม่ใช่เราเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ก็ดีไม่ใช่เรา สุขทุกข์ต่างๆในโลกนั้นไม่ใช่เราทำให้จิตเนี่ยมองออกว่าทุกข์ทั้งมวลเนี่ยมาจากอุปทานขันธ์ห้านั่นเองจึงเกิดการละสักกายทิฏฐิ เมื่อละได้เนี่ยก็คิดว่าเราทำลายฉันทราคะในตัวขันธ์ห้านั้นเสีย เท่ากับว่าการออกจากทุกข์ทุกข์ทั้งหมดมีฉันทราคะนี่เป็นมูลเหตุ ถ้าเกิดว่าเราละตรงนั้นได้ ทุกอย่างก็จบลงด้วยการประพฤติปฏิบัติมรรคมีองค์แปดนี่เองเป็นหนทางที่นำไปสู่การดับนั้น เมื่อบุคคลนั้นเห็นอย่างนี้ก็เลยว่าไม่สงสัย ในคำสอนพระเจ้าว่าสอนมาที่ทำมานี่ไม่สงสัยว่า พ้นทุกข์ได้หรือไม่มั่นใจว่าพ้นทุกข์ไม่ได้แน่นอนแล้วคนเองก็มั่นใจว่าถ้าอนาคตเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้ไปวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราคงจะพ้นทุกข์แน่นอนมองเห็นนิพพานว่าไปทางโน้นแล้วก็มองเห็นปุถุชนที่ มองข้างหลังเป็นปุถุชนก็มาว่าเรามาอย่างไร มองไปข้างหน้าไปถึงอริยชนที่สูงสุดเราก็เห็น โครงสร้างนั้นอย่างชัดเจน อย่างนี้เขาเรียกว่าทำลายวิจิกิจฉา แล้วก็ศีลพจน์เมื่อก่อนเนี่ยเราทำอย่างนั้นก็ลองทำอย่างนี้ก็ลองทำอย่างนี้ก็ทดลองเพราะความทดลองของเราหลากหลายเพราะความไม่เข้าใจ ใครว่ายังไงก็ลองใครว่ายังไงก็ลองเขาเรียกว่าศีลพัตตะหรือศีลพจน์ ไม่แน่นอนเขาเรียกว่าการปฏิบัติไม่แน่นอนเดี๋ยวลองผิดลองถูกเดี๋ยวลองโน่นลองนี่เขาเรียกว่าจุดยืนไม่มีอ่ะเขาเรียกว่าศีลพัตตะปามาสเนี่ย ไม่แน่นอนแต่ตอนนี้แน่นอนว่าทางสิ้นนี้เช่นเดียวไม่เป็นทางอย่างอื่นเลยแล้วก็มั่นใจว่าทางนี้ถูกต้องแล้วก็ไม่แสวงหาทางอื่นเลยเพราะเห็นทางนี้แล้วก็ เห็นมองความเขาเรียกว่าเห็นความจบของการกระทำว่าอนาคตมีการจบแน่นอน คนนั้นเขาเรียกว่าละศีลพัตตปรามาสก็คือศีลพจน์ต่างๆไม่มีอื่นแล้วว่านี่เท่านั้นทางเส้นนี้เท่านั้นมั่นใจและจะไม่ขอทำอย่างอื่นถึงจะทำอย่างอื่นก็ไม่สามารถจะไปได้เลยเพราะว่าปัญญาของเขาครอบคลุมหมดแล้ว อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าโสดาบัน และโสดาบันเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า ทำให้เข้มขึ้นไปเมื่อก่อนเนี่ยโสดาบันก็ยังหยาบอยู่ หยาบระดับนั้นแต่เมื่อทำอย่างเดียวกันนี่แหละไปขึ้นไปอีก แต่ต่อมานั้นละเอียด ละเอียดมาก กามราคะก็เบาบางมากแทบจะไม่เหลือ โทสะราคะโทสะโมหะก็เบาบางมากเขาเรียกว่าเบาบางมากแต่ก็ยังมีลึกๆอยู่ มีลึกๆมีน้อยๆอยู่มีแวบๆหรือมีอาการกริยาของจิตนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ถึงกับกริยาทางอื่นๆอันนี้เขาเรียกว่าจะเป็นพระอนาคาก็ไม่ได้จะเป็นโสดาบันก็ไม่ได้ ก็คือพระสกทาคามีนั่นเองก็คือสังโยชน์เดียวกัน แต่เขาเรียกว่าละเอียดขึ้น ความละเอียดปาณีตขึ้น ต่อมาเมื่อตัวเองอบรมไปอีก ก็สุดท้ายก็คือละความเป็นหญิงเป็นชายได้ละกามราคะโทสะ แล้วก็โมหะเหลือนิดหน่อย นั้นราคะโทสะนี่เป็นคู่กันมาก่อนละได้อย่างขาดเลยไม่มีอีกแล้ว คนนั้นก็รู้แล้วว่าเราจบ เรื่อง การที่จะพ้นไปจากสังโยชน์5ได้ข้างล่างแต่เหลือจากสังโยชน์ข้างบนแต่ถ้าเดินทางยังมีต่ออีก อันนี้เราจะรู้ได้ตัวเองว่าเราหมดแล้วเราไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วถ้าพร้อมกับจิตนี้ตั้งมั่น มามากจนที่ว่าละความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ก็เรียกว่าละอภิชฌาและโทมนัสเสียได้ ฉะนั้นจิตคนเหล่านี้เนี่ยจะไม่มีเล็ดรั่วไม่มีเล็ดลอดภายในเลย แต่ถึงแม้ว่าไม่เล็ดลอดภายในเนี่ยกิเลสมีหรือไม่มีอยู่ มีแต่เพียงกระดิกนิดๆอยู่ภายในไม่ถึงก็ออก เหมือนกับน้ำกระเพื่อมอยู่ในขวดนั่นเองแต่ไม่ถึงก็ออกขวด เพราะขวดนั้นปิดสนิทแล้ว แต่การเคลื่อนไหวของน้ำนั้นยังมีอยู่หน่อยๆแต่เมื่อก่อนเคลื่อนไหวด้วยออกนอกขวดด้วย เพราะว่าขวดนั้นรั่วไหล ปากไม่ได้ปิดผนึกให้ดีแต่พระอนาคามีนี้ปิดผนึกอย่างดีเลย เพราะว่าตาหูนี่สิ้นแล้วไม่มีแล้วความเป็นหญิงเป็นชายความเป็นหญิงเป็นชายก็ไม่มีเหลือแล้ว คนนั้นแหละถึงจะเป็นพระอนาคามีหลังจากนั้นแล้วเนี่ยการพิจารณาตัวก็จบตรงพระอนาคามีนั่นเอง คือว่าจบตรงนั้นขอบเขตของการพิจารณาตัวตรงนั้นหลังจากนั้นแล้วก็ทำสังโยชน์เบื้องบนก็คือทำฌานขึ้นมา ทำฌานเป็นรูปฌานแล้วก็เขาเรียกว่าทำฌานขึ้นมาว่าความสุขล้นเหลืออันเกิดจากฌานนั้น เราต้องเห็นว่าสุขนี้ก็ไม่เที่ยง ฉันทราคะในฌานนี้ก็ไม่ควรจะมีนั่นก็ไม่ใช่เรานั่นเป็นที่ตั้งของวิญญาณชนิดหนึ่งเหมือนกัน ฌานก็ดีร่างกายนี้ก็ดีไม่ใช่เราทั้งคู่ เราเข้าใจร่างกายนี้ก่อนเห็นแจ้งร่างกายนี้ก่อนต่อไปเราก็เห็นเรื่องจิต ในการตั้งจิตของตัวเองตั้งแต่ฌานเขาเรียกว่า ตั้งแต่ปฐมฌานถึงอรูปฌานเนี่ย ก็เป็นของที่ไม่เที่ยงเป็นของโลกที่เราอาศัยสมาธิที่เราเกิดขึ้นแต่นั่นก็ไม่ใช่ของที่เราจะผูกพันว่านั่นเป็นเรานั่นเป็นของเรา การไม่ยินดีในร่างกายนี้ขันธ์ห้านี้ก็ดีการไม่ได้ยินดีในฌานนั้นทั้งหมดก็ดีแต่ทั้งหมดเป็นเครื่องอาศัยเท่านั้นเราจะต้องอาศัยเหมือนกันถึงแม้เราไม่ยึดมั่นแต่เราก็อาศัยไป คนนั้นแหละถึงจะเป็นพระอรหันต์เขาเรียกว่า ละอรูปราคะรูปราคะอรูปราคะหมายถึงว่าละความเป็นรูปฌานอรูปฌานนั้นเสียมานะคือความไปของจิตหรือความเพื่อมกระเพื่อมของจิตก็ไม่มี อุทธัจจะความที่จะกระเพื่อมภายในขวดก็ไม่มี วิชาละได้เสร็จแล้วหมดสิ้นคนนั้นก็เป็นอาสวะเขาเรียกเป็นพระอรหันต์คือหมดอาสวะทั้งหมดอันนั้นก็คือตามลำดับคือทั้งหมดนี้ฝากไว้ที่ญาณทัศนะ เป็นตัวให้ เขาเรียกว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนี้เกิดขึ้นก็คือตัวเห็นแจ้งนั่นเอง ทั้งหมดนี้ฝากไว้ที่ดวงตะวันดวงเดียวว่าเราจะเห็นต้นไม้ภูเขาดังถูกต้องชัดแจ้ง เราเห็นตอนใกล้สว่างก่อนที่จะสว่างนี้ก็เห็นแบบสลัวสลัว สายมาหน่อยก็เห็นแบบสาย ถ้าถึงพระอรหันต์แล้วเหมือนก็เห็นเที่ยงตรง เหมือนกับว่าทุกอย่างไม่มีเงาบังกำบังไม่มีที่ลับที่แจ้งเห็นอย่างแจ้งแจ้งอย่างเต็มร้อยนั่นแหละเขาเรียกว่าหมดอาสวะก็คือความเห็นแจ้งนั้นจะเปิดให้เราเห็น อันนี้ก็อยู่ที่ว่าทั้งหมดฝากที่แสงสว่างของดวงอาทิตย์ชั้นใด ทั้งหมดก็ฝากที่ญาณทัศนะฉันนั้นฉะนั้นญาณทัศนะตัวนี้เป็นตัวเกิดขึ้นจากการอบรมมรรคนั่นเอง อันนี้ก็คงจะตอบยาวนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าความหมายมันกว้าง
เอาละค่ะทุกท่านนะคะก็ได้รับทราบนะคะคำตอบธรรมะนะคะจากญาติธรรมที่ถามพระอาจารย์จรัญ ทักขญาโณไปแล้วนะคะซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังมีคำถามในใจนะคะอยากจะถามพระอาจารย์จรัญมากเลยเกี่ยวกับคำถามธรรมะมากมายนะคะสามารถเข้าไปฝากโพสต์เขียนเข้าไปนะคะหรือว่าเม้นได้นะคะทาง www.watluangkhunwin.com นะคะแล้วก็ติดตามชมรายการของเรานะคะได้ทาง www.watluangkhunwin.com ค่ะ WATLUANG นะคะ khunwin.com นะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันนะคะบนสมาร์ทโฟนของคุณได้เพื่อสามารถติดตามเว็บไซต์วัดหลวงขุนวินของเราแล้วก็รายการวัดหลวงขุนวินของเรานะคะซึ่งโอกาสหน้าพระอาจารย์จรัญ ทักขญาโณจะตอบคำถามธรรมะเกี่ยวกับอะไรนั้นต้องคอยติดตามชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ